Smile more when you come by. Smile more when I see you. Smile more when the sun shines bright. Believe me, I need
เมื่อได้รับสารเคมีมาแล้ว ให้ตรวจสอบสินค้า จากนั้นทำการบันทึกสารเคมีลงในสมุดบันทึกรายการสั่งซื้อสารเคมีที่มีอยู่ในแต่ละห้องปฏิบัติการ สังเกตสัญลักษณ์ จี เอช เอส ที่อยู่ข้างขวด จากนั้นทำการติดสติกเกอร์เพื่อจำแนกสารเคมีตามสี โดยสารเคมีตัวอย่างเป็นสารเคมีประเภทระคายเคือง ดังนั้นจึงติดสติกเกอร์สีเทาค่ะ ท่านสามารถเข้าสู่เว็บไซต์ ChemInvent ได้ โดยการค้นหาข้อมูลผ่าน Google โดยพิมพ์คำว่า ChemInvent จากนั้นไปที่เว็บไซต์แรก เมื่อเข้ามาจะเห็น ChemInvent หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นให้ล็อกอินเข้าสู่ระบบโดยใช้ User และ Password ดังที่ได้รับ เมื่อเข้าสู่ระบบแล้ว จะปรากฏเว็บไซต์ ChemInvent หน้าตาประมาณนี้ค่ะ เมื่อต้องการเพิ่มขวดสารเคมีเข้าสู่ระบบ ให้ไปที่คลังสารเคมี เลือกไปที่เพิ่มขวดสารเคมี จากนั้นให้กรอกข้อมูลการจัดซื้อ
Out for you and still that's so far away. Looking through the smoke in the mirror. Crazy how I see it so clear. Crazy how I
เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว กดยืนยัน จากนั้นระบบจะไปที่หน้าเพิ่มขวดสารเคมีต่อค่ะ กรอกข้อมูลสารเคมีที่รับเข้ามา โดยใส่เป็นชื่อสารเคมี หรือว่าจะใส่เป็นเลข แคส Number ก็ได้ค่ะ โดยชื่อสารเคมี ผู้ผลิต เลข แคส Number และขนาดบรรจุ สามารถดูได้ที่ขวดสารเคมีค่ะ
Smile more when you come by. Smile more when I see you. Smile more when the sun shines bright. Believe in me, I need you. Smile more when you blow me up. Smile more when I see your face. Smile more when I feel love. Smile less when I need to let go. Let go. Smile less when I let go.
เมื่อกรอกข้อมูลสารเคมีครบแล้ว ให้กรอกสถานที่เก็บสาร ทั้งชื่ออาคาร ชื่อห้อง ตู้เก็บสารถ้ามีค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลทั้งหมดครบแล้ว ให้คลิกไปที่เพิ่มขวด ระบบจะขึ้นว่าเพิ่มข้อมูลเรียบร้อย ให้คลิกที่เสร็จสิ้นการเพิ่มขวด แล้วกดยืนยัน บันทึกข้อมูลสำเร็จ ระบบจะแสดงรหัสขวดที่เรากรอกข้อมูลเข้าไป จากนั้นให้ทำการพิมพ์รหัสขวดโดยไปที่คลังสารเคมี คลิกไปที่พิมพ์รหัสขวด ระบบจะแสดงรูปแบบบาร์โค้ดสองรูปแบบ คือ วัน ดี และ ทู ดี จากนั้นทำการสร้างบาร์โค้ดเพื่อปริ้นบาร์โค้ดออกมา แล้วนำบาร์โค้ดที่ได้ไปติดไว้ที่ขวดสารเคมี โดยรหัสบนบาร์โค้ด ตัวเลขสองตัวแรกจะแสดงปีที่บันทึกข้อมูลเข้าสู่ระบบ ตัวเลขสองตัวท้ายจะเป็นตัวเลขที่แสดงถึงรหัสสารเคมี เมื่อติดบาร์โค้ดลงในขวดสารเคมีเรียบร้อยแล้ว เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการ ChemInvent เก็บสารเคมีเข้าตู้ให้เรียบร้อย